สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่การรีวิวจากเกาหลีเทปที่ 4 ของเรานะครับ
โอ้โหเข้าสู่เทปที่4แล้วเนาะ
ก็จะบอกว่าเป็นเทปที่ 4 แต่ว่าการเดินทางของเราก็เป็นวันที่ 3 นะครับ
อ๋อฮะ
วันนี้มีโปรแกรมเที่ยวเพียบเลย
โอ้ภาพ
มายั่วให้คนอยากไปเกาหลีมากขึ้น
ทาง
<laughs>
วิวสวยมากวิวสวยจริง
โปรแกรมแรกที่เขาจะพาเราไปคือเป็นอุทยานแห่งชาติซอรัคซานนะครับ ซึ่งก็บอกว่าที่เนี่ยโปรแกรมทัวร์ที่ไหนก็มีลง เพราะว่ามันเป็นภูเขาที่สวยมากของเกาหลี
ๆ
คือขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเกาหลีเลยทีเดียว
มีลิงมาขโมยของไหมคุณ
ไม่มี คือจะบอกว่าที่เกาหลีไม่มีลิงนะ ไม่มี
<laughs>
ผมเคยถามไกด์แล้ว ไกด์ก็บอกว่าที่เกาหลีไม่มีลิง คนเกาหลีเวลามาเที่ยวเมืองไทยปุ๊บเขาจะกลัวลิง
มีน่าเพราะทางนู้นไม่มี
เขากลัวโดนกัดไง แต่ของเราคือกลัวมันมาขโมย
อืม <laughs>
<laughs> ที่เนี่ยจริงๆก็บอกว่าคนแก่ไปเที่ยวเยอะนะ เพราะว่าอะไรคือเกาหลีเนี่ย 70% ของทั้งประเทศเป็นภูเขา
อืม
คือเขาไปภูเขาจะปุ๊บหมายความว่า กิจกรรมหลักเขาคือการปีนเขา
โอ้
ฉะนั้นทำให้คนแก่ๆเนี่ยเขาแข็งแรงไง
เนาะ
บ้านเราไม่แต่
ทั้งอาหารด้วยใช่ไหมอาหารก็นะดีสุขภาพ
เขาบอกว่าการหลักของเกาหลีคือหยินหยางไง
อืม
ประมาณนั้น แต่ที่เห็นขาวๆนี่คือไม่ใช่อะไรสีขาวนะเป็นหมอก
หมอกอยู่แล้วล่ะ
หมอกคือขึ้นบนภูเขาเลย
น่า
ต้องบอกว่าการเดินทางกับวันที่ 3เนี่ยคือเราเจออุปสรรคนะคือมีพายุเข้า
อืม
ฝนที่เกาหลีเนี่ยคุณวินเวลาตกนะ มันตกทั้งวันนะตกแบบแหม่ๆไปปล่อยๆแล้วก็ตกแบบเรื่อยๆทั้งวันอ่ะ
น่าเบื่อตายอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีหยุดไงฝนที่เกาหลีจะเป็นอย่างนี้ เวลาฝนตกแต่ว่าแบบตกโคมๆไม่ค่อยมีนะ ยกเว้นเวลาอย่างภาคใต้ที่อย่างเวลาเนี้ยที่วันเนี้ยปูซานอ่ะ
ตูมตูมใช่ไหม
คือน้ำแบบท่วมเลยอ่ะ
อืม
โอเคคราวนี้คือคราวนี้ขึ้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็พื้นที่บางจุดเนี่ยจะเป็นแบบพื้นยางไม่ลื่น
แต่จะบอกว่านะลงทุนจริงๆขนาดเจอแบบนี้อุตส่าห์เดินไปอีกนะเนี่ย
อ้าวมาถึงทั้งทีอ่ะก็ต้องแบบเพิ่มที่หน่อย แต่คิดว่าอาจุงมาป้าป้าลุงลุงเนี่ยโอ้โหเดินกับฟิกปิงเลยอ่ะ
อาจงมาอีกแล้วอ่ะ
แต่ว่าอ้วนเดินขึ้นไปแล้วอ้วนเดินหอบอ่ะ
นี่คืออะไรครับ
นี่คือยอดเขาละ
อ๋อถึงนี่คือยอดแล้วเหรอ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วการขึ้นบนเขาเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าขึ้นกระเช้าเมื่อกี้หรือว่าจะเดินเดินเอาเองก็ได้
อืม
บางคนก็เดินนะ แต่ว่าคือเราขึ้นมากระเช้าเพราะว่าเวลาไม่น้อยไง
อ๋อ
แต่ก็โชคร้ายเพราะว่าที่เรามาเนี่ยฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ แล้วก็ใช้จินตนาเกินนิดนึง
โหยไม่ฟิตนี่หว่าไม่ฟิตเลย
มีเวลาแค่2 ชั่วโมงนะคุณให้เป็นยังไงเล่า
<laughs>
อยากจะว่าเนี่ยลุงลุงป้ามาเที่ยวเยอะเลย แต่ต้องบอกว่าถึงจะมีหมอกเยอะนะแต่ผมถือว่าเป็นสวรรค์ของนักปีนเขานะ
อืม
อากาศสดชื่นมากแล้วก็แบบบรรยากาศฟินมากเลยอ่ะ อยากเห็นไหมลุงลุงป้าเขามาเที่ยวหลายคนเลย แล้วก็ต้องบอกว่าคือมาเที่ยวครั้งนี้ผมว่าคือว่าคุ้มนะ เพราะว่าผมเจอไอเนี่ย
อะไรคุณ อะไรอะไร มันคืออะไร
อาโย
อะไรอ่ะ
แค่กุกแค่กุก <laughs> คือจะบอกว่าอาจจะมากเขาก็จะถือว่าผมเป็นคนเกาหลี <laughs> ทักผมใหญ่ทักผมใหญ่เลย
อ๋อ
<laughs> แล้วถ้าบอกมันเหมือนเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อาดิโอบอกว่าไม่แต่จริงๆบางคนเดี๋ยวนี้เขาจะ ไม่บอกอาดิโอนะ เหมือนกันบางทีก็ภาษาเกาหลีคำว่าใช่อ่านว่าเน่แต่เดี๋ยวนี้ก็อ่านว่าขึ้นเล่กัน
อืม อะไรเนี่ย
คือ ก็ประมาณว่าใช่กับอือประมาณนี้แหละไป
โอ้โหคนนี้ สันทัดภาษาเกาหลีเลยนะเนี่ย
ก็สอบตกตกเอ้ยไม่ใช่สอบผ่านนิดหน่อยนึง
สอบตก
โอเคพอเราทำจะปุ๊บตอนนี้เห็นไหมฝนเริ่มตกแล้ว
<laughs> อืม
เขาจะพาไปเที่ยววัดกัน วัดเกาหลีจะไปดูว่าวัดของเขาเป็นไงบ้าง วัดแห่งนี้จริงๆก็บอกว่าเป็นวัดที่คนเกาหลีหลายคนเขาพยายามที่จะบูรณะขึ้นมาเพราะว่าโดนญี่ปุ่นเผาเมื่อก่อนเกิดสงครามเกาหลีกัน ทำให้วัดเกาหลีเนี่ยมีเหลือน้อยมากวัดส่วนใหญ่ก็อยู่ตามภูเขาไง
อ๋อ อืม
บ้านเราวัดเยอะแต่บ้านเขาเนี่ยเหลือไม่กี่วัดเอง ก็เลยบอกว่าเป็นความโชคดีของเราที่
นี่คือประตูเข้าวัดใช่ไหมครับ
ใช่ พระพุทธรูปแบบนี้คนเกาหลีกว่า 20 ล้านคนมาช่วยกันสร้างช่วยกันบริจาคสร้างเพราะว่าอยากให้เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้รวมแผ่นดินกัน แต่สิ่งที่ผมอยากที่ผมสงสัยคือเอ้ยที่ผมงงคือนั่นคือเฮ้ยมีคนมีเสียงภาษาไทยด้วยอ่ะเปล่าป้าคนนี้พูดภาษาไทยได้
เนาะ จริงดิ
มาฟังกันเลยดีกว่า
ว้าว
นะ찍으려고?
อ่า
ขอบคุณค่ะเทียน เทียนเขาขอเขียนชื่อชื่อนามสกุลอธิษฐานนายไว้ตรงนู้นค่ะ
ตามนี้เลยแต่ว่าคือเวลาทำของวัดของเขาเนี่ยไม่มีธูปนะ จะเป็นเทียนมันเริ่มอย่างเงี้ยให้เราเขียนชื่อแล้วก็ให้วางเฉยๆให้ผมก็ดีนะมัน
ไม่เลวอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วควันธูปมันนะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ด้วย
ก็นะคือว่าเป็นความเชื่อของศาสนาคนละนิกายของเราก็เป็นนี่ไปนะฮะ เจ๊ก็บอกว่าที่เกาหลีเนี่ย คนนับถือพุทธก็มีคริสต์ก็มีแล้วก็ไร้ศาสนาก็มีนะ
ไร้ศาสนาเลยเหรอ
ใช่เหมือนญี่ปุ่นไง คือไม่ผิดกฎหมายอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ย
พอจบเสร็จปุ๊บก็มากินอาหารกลางวันกัน
อีกแล้วหิว
ต้อง คือต้องบอกว่าอาหารกลางวันที่เนี่ยผมบอกว่าเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดเลยนะ
นี่คืออะไรเนี่ย
เป็นหมูกับปลาหมึกผัดเป็นแค่สุกี้รสชาติเป็นไงเดี๋ยวมาฟังจากผู้รู้ที่เราเลยดีกว่าครับ
อันนี้มันมื้อเที่ยงที่แบบว่าโอ้โหเด็ดสุดๆเลย นี่ครับข้าวที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับต้องเป็นซีอิ๊วเกาหลีนะครับโอ้โหขาดไม่ได้คือต้องใส่ครับ
คันจัง คันจัง
เขาเรียกว่า
คันจัง
อ๋อคันจังอ๋อไม่ได้คันจุงเบยนะครับอุ้ยโอ้โห เกาหลีโอ้โหจะบอกว่า
ต้องกินให้ดูด้วยกินให้ดู
นี่สาหร่ายเกาหลีบางก็จริงนะแต่ว่าพอเรากินปุ๊บ
หันหน้าด้วยหันหน้าด้วยกิน
เนี่ยอร่อย ลองเลยเนี่ยเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มเนี่ยอร่อยเนี่ยผ่านการกินมาแล้วครับผมกินมาแล้วเรียบร้อยกินให้ดูเลยโอ้โหร้อนร้อนร้อน
<laughs>
อืม อร่อยมากๆ
ก็นะครับคุณวินคือก็บรรยายมากแต่ก็คงรู้ว่ามันน่าอร่อยขนาดไหน
กินไม่แบ่งขอให้ลวกปาก ชิ
<laughs> โอเคต่อไป พอเราก็เดินทางต่อไปอีกที่หนึ่งซึ่งไปที่ผมเชื่อว่าคอโอกาคุหลายคนในไทยอยากมาเหมือนกัน
โอตาคุเหรอ
คือ
ไหน
ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นมีนะคุณที่เกาหลีก็มี มันคือพิพิธภัณฑ์แอนิเมชั่น
ว้าว
คือต้องบอกว่าที่เกาหลีใจกว้างมากทำมาด้วย ซึ่งผมคิดว่าเมืองไทยแม่งคงไม่มีหรอก
โอ้
<laughs> มันแบนเชชิโร่กู
ไม่ แล้วจะเอาคนไทยจะเอาเรื่องอะไรคุณของเขาอาจจะมีแอนิเมชันส่วนตัวก็ได้มั้ง
คือจะบอกว่าของเขาเนี่ยเขามีการบอกเรื่องราวที่นะมีการบอกเรื่องราวของการทำแอนิเมชันตั้งแต่การสร้างแบบสมัยก่อนเมื่อ 30,000 ปีที่แล้วเลย
30,000 ปี
ภาพจิตรกรรมบนผนังไง
อ๋อ
ของคนสมัยโบราณ
อ๋ออ๋อ
มีกระบวนการสร้างว่าเอ้ยการก่อนนะอย่างเช่นการทำแอนิเมชันแบบ stop motion อะไรแล้วก็นอกจากการบอกประวัติที่มาของเกาหลีแล้วเนี่ย มีการให้ดูประวัติที่มาของแอนิเมชันของชาติอื่นด้วยนะ พี่แกไม่มีไทยเท่านั้นเองไทยก็มีจริงๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ
ไทยมีด้วยเหรอ
มีก็มีบ้างไง
ในนี้มีไทยป่ะ
ไม่มีแต่ว่ามี
โอ้
เกาหลีอันนี้เป็นหนังสือการ์ตูนเกาหลีอ่านฟรีแต่ผมอ่านไม่ออก
อ้าวเมื่อกี้ยังเจ๋งๆภาษาเกาหลีอยู่เลย
แหมก็บอกแล้วว่าผมสอบตกเอ้ยผมสอบได้
นะ อ่ะต่อ
คือมีการแบบว่าเป็นประวัติหมดเลยผมเชื่อว่าคนที่อยากเป็น animator หรือเป็นนักวาดการ์ตูนหรือคอมเมชั่นอย่างเงี้ยมาที่นี่ปุ๊บคุณจะฟินมาก เห็นไหมอันนี้เป็นฝั่งของอเมริกาใช่ไหมอเมริกามีตัวอย่างให้ดูอะไรเงี้ยแบบของพรีเมียมไม่ดูหายาก แน่นอนว่าญี่ปุ่นก็มี ญี่ปุ่นก็มี
เอ๊ะอเมริกานี่มีแบบนี้นี่มีของพวกดิสนีย์อะไรไหมครับ
ใช่เป็นมีดิสนีย์ด้วย
มี มีด้วยเหรอ
มีดิสนีย์มีของการ์ตูนเน็ตเวิร์กมีอะไรอย่างงี้มาหมดเลย
อ๋อรวมทุกอย่างเลยเออนี่ไงของวอร์เนอร์
ใช่คือแบบว่าที่บอกคือมันเป็นพิพิธภัณฑ์ไง
โอ้ยทอมแอนเจอรี่กรี๊ดชอบ
แม่การ์ตูนเด็กแก่แก่
โอ้ยปัจจุบันก็มีทำใหม่ตั้งเยอะแยะอ้าวว้าว
อย่างเงี้ยเป็นของญี่ปุ่น อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าบางคนก็กรี๊ดละมันคือโอ้อีวาเกเลียนส่วนนี้เป็นของเล่น คุณรู้เป็นไง
อะไรเนี่ย
ไปก่อนพอคนอยู่ฉากแล้วเสร็จปุ๊บแปะไปปุ๊บก็จะมีแม่พิมพ์ออกมาอย่างเงี้ยอย่างเช่น เรียบ เงียบ
อะไรเนี่ย
อะไรประมาณนี้อันนี้คอหุ่นก็ไม่พลาดเยี่ย
ว้าว
อาจจะมีโชว์แค่นี้ก็จริงนะแต่ผมคิดว่าคอหุ่นกรี๊ดแล้วแหละโอ้โมเดลแบบหายากอย่างเงี้ยมีเพียบเลย
ใช้ได้อะเจ๋งเลยอ่ะ
มีห้องอัดเสียงให้ดูว่าห้องอัดเสียงเป็นไงบ้างสามารถเขาลองอัดเสียงได้จริงๆนะแต่ว่าอัดเสียงเป็นไงผมไม่รู้อ่านไม่ออก
คือภาคใช่ไหมคือภาคหนังได้ภาคการ์ตูนได้เนาะ
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่ผมลองออกมาเล่นแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูที่เพจของป่ายคงได้นะครับ
หน้าหน้าอย่าพูดเลยคุณไอ้หน้าหน้าเหรอ
<laughs>
แบบคุณหน้าทำหน้าเซ็งมากเนี่ยดูดิ
ก็ถือว่าคุณก็อยากดูก็จะกินข้าวแล้วไปดูไปนะครับเดี๋ยวจะพุ่ง
มันจริงๆแล้วถ้าสมมติเขาทำหน้าแบบหน้ายิ้มยิ้มแจ่มใสแจ่มใสท่านหน่อยว่ามันยังพอเข้านะนี่ทำหน้าเบื่อโลก
แหม
แล้วก็เงียวเงียวเงียว
<laughs> ขวดกันจันนั่นนะคุณ
อ่ะไปต่อ
ใช่ไปต่อโปรแกรมก็ไปเที่ยวที่สถานที่แห่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก แล้วคือเราจะไปปั่นบนรางรถไฟกัน
ฮะ
แล้วรถไฟของจริงด้วย
ว้าว
แต่เขาไม่ใช้แล้วคืองี้แล้วรถไฟของที่เส้นทางเนี่ยเขาเคยใช้มาก่อนเคยใช้กันจริงๆแต่เป็นการค้นพบเส้นทางใหม่มาแล้วทีนี้จะให้รื้อทิ้งก็เสียดาย
อืม
ขาก็เลยปิ้งสร้างจักรยานพิเศษ ที่สามารถวิ่งบนรางรถไฟได้
ว้าว
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยอืม
เนี่ยปั่นกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือหนึ่งคันเนี่ยขึ้นได้สี่คนนะ
อืม
แล้วก็สี่คนเนี่ยคือ ต้องช่วยกันปั่นนะเพราะถ้ามีใครคนนี้ไม่ปั่นปุ๊บมันจะเริ่มปั่นเหนื่อยขึ้นเหนื่อยขึ้น
ใช่มันก็แหงอยู่แล้วล่ะ มันไม่เหมือนกับจักรยานที่ปั่นหลายๆคนต่อกันนะ
ใช่แล้วก็เนี่ยเห็นไหม
นั่นคืออู้อู้ยังไงก็ได้
อืม <laughs> อย่างเงี้ยจะเป็นเห็นไหมคือขี่บนรถไฟจริงๆเลยอ่ะแล้วก็แบบชมวิวสองข้างทางไปเลยว่ามีอะไรบ้าง ไป3 กิโลกลับ3 กิโล ไม่ใช่นะ
<laughs> ความรู้สึกยังไงบ้างครับคุณเมื่อกลับมาถึงแล้ว
ขานั่นเปรี้ย <laughs> อันนี้เป็นไกด์ของเราไกด์ใครซ้ายก็คุณตุ้มคนไทยแล้วก็คนขวาคุณป้าโทนี่
<laughs> ทางเขานี่คงจะแข็งแรงกันอยู่แล้วเพราะคงจะมาปั่นกันประจำนะครับ
คนเกาหลี ปั่นกับรถทัวร์คนอื่นด้วย <laughs> อย่างที่บอกเห็นไหมคือมีวิวให้ดูข้างทางนะฮะจริงๆก็เขาบอกว่าพอไปไม่เป็นสีจะสวยมาก แต่ว่าพอดีที่เรามาคือมาแบบฝนตกอ่ะก็เลยอาจจะไม่สนุกนิดหน่อยแต่ว่าแหละคือ
ใช่นั่นสิ
สภาพอากาศเราก็เดาไม่แน่นอนนะ อืม แล้วก็สังเกตเดี๋ยวคุณวินสองข้างทางเนี่ยคือจะมีบ้านนะบ้านมันเนี่ยคือบ้านมันเนี่ยจริงๆก็เป็นบ้านที่เขาให้เช่านะ
ว้าวเช่าได้ด้วยเหรอ
คือจะบอกว่าเป็นแบบคู่ฮันนีมูนไงมาเช่าแบบอะไรประมาณเนี้ย
2-3 วัน
ก็แล้วแต่กี่วันเนี่ยอันนี้จะเป็นลายแบบ auto ละคือเริ่มขึ้นเนินไงเขาจะ
อืม
auto แบบเออให้เราแบบพักขาบ้าง
แล้วก็ตั้งชื่อลูกว่าน้องไบซิเคิล
พอถึงหมดปุ๊บก็ปั่นต่อ
<laughs> ไม่ใช่แล้วคุณไปถึงไหนเนี่ยเด็กดูเด็กดูใจเย็น
<laughs> เออไอ้เนี่ยพอปั่นถึงการสะพานปุ๊บก็ถึงการสะพานให้ดูวิวได้ อันนี้จะเป็นแบบทะเลสาบนะข้างหน้าจะมีเขื่อนอยู่อะไรประมาณเนี้ย อารมณ์คล้ายๆกับสะพานแม่น้ำแควบ้านเราเอง
โอ้ นะ ก็สวยสวยมากวิวสวยจริง
ต้องบอกว่าเป็นไอเดียที่ดีมากผมว่านะจริงๆก็บอกว่าทีมไทยเคยมาดูนี่ที่นี่นะเคยมาดูนะมาศึกษาแล้วว่าเออเป็นไงเป็นไง
ๆดูแล้วชักเริ่มอิจฉาอยากจะไปบ้างแล้วซะแล้วสิ
ข้าจะมาเรียวบานนะครับคุณผู้ชมต้องจองล่วงหน้านะเพราะว่าคิวจะเต็มอันนี้เป็นจะเป็นกับรถอย่างเงี้ย
แต่อันนี้คือมาเป็นทัวร์เขาเลยจองให้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่คือเขาบอกว่าเออทัวร์อย่างนะก็แบบว่ามาล่วงหน้าแล้วล่ะ
อืมนั่นน่ะสิเขาเหมือนกับเขาจะรู้ทุกอย่าง
อืม แต่ถ้าจะมาเองก็มาได้เพราะว่าเขาก็มีรถเมล์มาถึงนะที่เนี่ย
นะครับ แต่กรุณาจองล่วงหน้านะครับอย่าลืม
ใช่บอกว่าเออไม่ได้มาออกกำลังกายก็ครอบครัวหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ค่าที่บอกคือก็ช่วยกระปั่นเนี่ยมันก็จะเหนื่อยหอบ
ใช่ ไม่ว่าไม่ คือง่ายๆห้ามอู้
<laughs> ดูสภาพข้างหน้าดิแบบว่าเอ้ยมันใกล้ไปไหม <laughs> เลยปรับไม่ไหว
ถ้าไอ้ข้างหน้านี่แล้วข้างมีเคยมีเหตุการณ์ชนกันไหมเนี่ยอยากรู้
ไม่มีเหมือนกันดูหน้าผมด้วยกัน
อยากรู้เหมือนกันนะ
<laughs> เหนื่อยขนาดไหน อ่ะ
นี่คือใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม
นี่ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้ว
เย้ถึงแล้ว
โอเคแต่เวลาพักขาแล้วก็เดินทางต่อด้วยขาเริ่มตึงฟลิปเปลี่ย <laughs> แต่ฝนก็จะตกไม่หยุดเห็นไหมฝนจะตกไม่หยุดเลย
<laughs>
ก็เลยแบบ
ก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าพายุเข้า
ใช่
อืม
ที่ต่อไปก็คือเป็นอีกที่หนึ่งที่ผมเชื่อว่าข้ามาเกาหลีต้องมาที่นี่
ไม่มาไม่ถึง
ประมาณนั้นไปกันจริงๆคือจะไม่มาก็ได้นะมันคือ
อ้าว
ที่ถ่ายทำ ละครชื่อดังแต่อันนี้เป็นประมาณอะไรไม่รู้เหมือนกัน เกาะนามิครับคุณวินคุ้นไหม
เกาะอะไรนะนามิ
เกาะนามิ
เออเออเออพอคุ้นอยู่บ้างพอคุ้นอยู่บ้าง
มันคือที่ถ่ายทำละครซีรีส์เรื่อง Winter Love
ที่บอกว่าเป็นรูปปั้นสร้างไว้ป่ะ
ใช่อันนี้คือแมวเกาหลี
รู้ทำไมเนี่ยไม่เห็นมีอะไรน่าดูเลยโธ่
<laughs> เฮ้ย
แมว
ผมไปห้างมันเพิ่งเจอแมวเกาหลีตัวแรกนะ
โอ้
แต่ไม่รู้ว่าคนเกาหลีก็ไปคือเรารู้ว่าหมาเกาหลีมันหายาก ก็ไม่รู้ว่าแมวจะเกี่ยวหรือเปล่า
อืม
อันนี้การข้ามไปเกาะนามิกล้องขึ้นเรือเฟอร์รี่อย่างนี้นะฮะจะขึ้นไปไม่นานแล้วก็มีภาษาไทยด้วย
ว้าว มีภาษาไทยด้วย
ใช่มีภาษาไทยมีภาษาจีนด้วยแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย ทีนี้ขอต้อนรับสู่เกาะนามิอะไรประมาณนี้ไปแล้วก็สังเกตคือดีใช่มีคนไทยด้วย
โอ้โหนี่มีธงไทยด้วยเนาะ
ไทยกับเกาหลีคือเพื่อนรักกันนะครับเรามาช่วยเกาหลีก่อนสงครามเกาหลี เราได้รับสิทธิเที่ยวเกาหลีได้โดยที่ไม่ต้องมีวีซ่า
ใช่
ไทยกับเกาหลีเพื่อนกันตลอดไปไกด์เกาหลีก็บอกมาอย่างนี้
อืม
นี่คือเกาะนามิซึ่งเสียดายว่าเราไปไม่ถูกเวลาสักนิดนึงค่าไปฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยคือมัน
มันจะสีส้มหมดเลยใช่ไหม
ใช่สวยมาก
มันจะสวยมาก
อันนี้ อย่างคือฝนตกด้วยฉะนั้นพื้นก็เลยจะดูแบบแฉะๆตามสภาพ
เออถ้าทางจะพลาดอะไรหลายๆอย่างเลยนะเนี่ย
ก็อย่างว่าอะไรผมว่าโอเคเห็นไหมบางต้นเริ่มเป็นสีแล้วเห็นไหมเริ่มเป็นสีแล้ว
ผมเห็นอะไรตัวอะไรแปลกๆด้วย
นกกระจอกเทศ
ท่านเข้าไปใกล้ๆหน่อยดิมันจะได้เตะ
อย่าเลย เดี๋ยวมันได้กรรมซะก่อน
<laughs>
เห็นไหมมีภาษาไทยด้วย
ว้าว
เกาะนามิแต่ว่าฟอนต์เขาดูแปลกๆ
เกาะนามิ เอานะ นะเขาไม่ใช่คนไทยก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็เนี่ยคุณรู้ป่ะใช่ไหมนี่ไงรูปปั้น
อืม
ของดาราเกาหลีที่เขาแสดงเรื่องนี้ขนาดขั้นนิดนึงแล้วก็อันนี้คือกระต่ายเกาหลี
ก็ไต่เกาหลีอ๋อ
ไม่มีนิดจริงๆนะ
อืม
คือเหมือนกับว่าเขาที่เนี่ยเขามีสัตว์ให้ปล่อยด้วยไงคือว่ามันเป็นธรรมชาติไงแล้วคนเกาหลีจะไม่มีการไปแกล้งมันไม่มีการไปจับด้วย
ผมจะได้เอาหมาไปปล่อยบ้าง
อย่าเลย
แถววัดเพียบเลย
ผมห่วงหมามากกว่าจะโดนคนเกาหลีจับเขมือบหมดอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไงเมื่อคืนนี้ปุ๊บผมหิวแล้วไปกินมื้อเย็นกัน
นี่คุณหาเรื่องให้ผมอีกแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเมนูเป็นข้าวหัวจะพี่คือไก่ มากับกิมจิแล้วก็ไปย่างกันอย่างเงี้ย ก็เป็นไก่ไม่ใช่เนื้อหมาเหมือนเมื่อกี้แน่นอนที่เราเคยเมื่อกี้แน่นอน
ไก่เหรอ เอาเหรอไม่ใช่กระต่ายเกาหลีหรือไม่ก็แมวเกาหลีเหรอ
แล้วก็เขาจะกินอย่างเงี้ยแล้วก็เอากระเทียมอย่างเงี้ยมาย่างด้วยกินกันอย่างเงี้ยเลย
โอ้ ก็น่าอร่อยอ่ะ
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็เดินทางกลับกันผมขายให้คุณดูไม่เยอะเพราะผมรู้คุณหิว
ว้าว
<laughs> อันนี้ก็เดินทางกลับเดี๋ยวแม่ฝนตกยังตกไม่หยุดเลยอ่ะ
ทั้งวันเลยนะเนี่ย
ใช่
อืม
แล้วก็ต่อไปคือเราเดินทางแบบเดินทางต่อไปยังสิ่งที่ผมสังเกตว่าคณะโคอยากรู้มาก
อะไรอ่ะ
เมืองหลวงของเกาหลีจะเป็นยังไงเราได้
โซล
ใช่ ที่พักครั้งที่3ของเราคือจะอยู่ในกรุงโซลหรือที่กรุงโซลของประเทศเกาหลี แล้วก็ที่วันที่4กับ5จะเป็นในกรุงโซลเลยครับ
ครับ To be continue นะครับ
ใช่แค่นี้ให้รู้ว่าเอ๊ะหน้าตาของสาวเกาหลีของเมืองกรุงจะเป็นยังไงแล้วก็หน้าตาของ บ้านเมืองของเขาในเมืองหลวงจะเป็นยังไงบ้างตอนต่อไปเดี๋ยวจะมาดูกันครับ
ครับ